แลเห็นฟ้าสว่างแจ้งไพภาคบูรพา สีทองงามประจักษ์ตาส่องนภาไพพุน แสงอรุณยามเช้าทอประกายแก้งแก้ม เมฆบ่แก้มแผ่นพายงามค่ายดังสวรรค์ บุพชาตินั้นนำนอพระสังฆะ ผู้เพิ่นเป็นอริยะกิเลสตายไว้แล้ว มโนใสผุดแผ่วหทัยดวงกว้างกระจ่าง เปรียบประดุจดังทางนภาแก้งแจ่มใส มนุษย์สาโลกใต้ผู้เที่ยวทองสงสาร ลอยนำท่านตัณหาแหวกชลากระแสคืน ผู้ใดบืนเพี้ยนใบไปย่ามตั้งทา อดสาทนแหวกว่ายกหมายพอฟังประสงค์ คือดังองค์พุทธเจ้าพูดถึงฟังนิโรธะ เพิ่นหากเพี้ยนไล่ละกิเลสมานั่นลำ กุศลกรรมทำไว้อสงไขยแสนชาติ จังสามารถล่วงพ้นเห็นส่วนโมกขธรรม พวกเฮานี่ก็เลิศล้ำได้นำซองของสวรรค์ เกิดมาท่านคำสอนยอดพระคุณผู้บุญล้น เป็นกุศลเฮาแท้แต่บุพเพเพี้ยนภาค หากว่าบุญบ่ก่อไว้จะไหนเราสิพบพาน โชคเฮามีหมื่นล้านจังได้พบประสบเห็น ถือว่าเป็นมงคลเลิศอุดมสมแล้ว ที่ได้มาเห็นแก้วมหาคุณอันล้ำค่า หาแนวเทียบบ่ได้รักษาไว้คอยถนอม เอาศีลทานเป็นหัวล้อมพร้อมทำภาวนา เพื่อรักษาดวงธรรมให้อยู่ในกระจายยัง ทานนั้นเป็นหลักตั้งศีลังเป็นลวดคาย ภาวนาเป็นดังคายเพดานกลางก่อความ องค์ธรรมะสิอยู่รวมสะแทนฐานจิต สิ่งประสงค์จำนงจิตข้าควรประมวลไว้ สิสมใจมโนตั้งนิพพานังสิพอผ่าน ถึงนิพพานดังเว้าความเศร้าแม่นบ่มี ต่อจากนี้สิชี้แจงแถลงไข ทานามัยบุญสำเร็จจากทานการให้ ศีละไม่กะสิเว้าภาวนาตลอดทั่ว สามอย่างนี้เอิ้นว่าหัวแนวล้อมแทนพระธรรม เบื้องแรกขอกล่าวย้ำภายภาคทานามัย ได้แก่การให้ทานสละทุนหนุนเกื้อ คือจนเจียสงเคราะห์ให้ผู้อื่นไปเพื่อแผ่ ทานนี้แก้โลภะได้จริงแท้แน่นอน มีความโลภเสดียดร้อนห่อนแหงเต็งอก มีหลายๆบ่หายงกสิถูกทรมานกัน หัดให้ปันสละบางสิเห็นทางเส้นใหม่ จิตที่ใสผ่องแผ้วบัดเฮาได้แต่งทาน สังเกตเบิ่งรสทานยามเฮาแบ่งทานของ ใจที่ใสห้องห้องอิ่มเอมเกษมสาร จิตสิทานใจสิเบาจิตสิเอาใจหดหู คิดคักคักสิคอยหูประจักษ์แจ้งแก่ใจ พ่อเอ๋ยแม่เอ๋ยเพิ่นว่า มีเป็นแสนหมื่นล้านอย่าป่าว่าเจ้าของดี ตายเป็นผีกระจบกันต้องพากมันลาเว้น บ่เห็นเอาไปได้ไผไผกะโดยดัง สิมั่งมีหรือทุกข์ให้บัดไฟใหม่กะบ่เหลือ เขาสงสารอาบาดเบี้ยยัดใส่ปากให้ไปนำ ถือไฟเผาเอาจนดำก็บ่เห็นเอาไปได้ ผู้เอาไปเหมือนพงพองบุตรธิดาน้อยใหญ่ ซื้ออีหยังกะบ่ได้ชาติไฟใหม่ปินเพ พากันคิดแน่บ่เด้สิขวยกอบไปถึงใด โปรดสังใจหวนจิตเหตุและผลดูบ้าง หันมาทำหันมาสร้างกุศลกรรมทำประโยชน์ บ่มีโทษแท้ๆสิดีแน่ได้แผ่ผาย ซอยผู้ทุกข์ยากให้ผู้ตกยากอนาถา ซอยวัดบ้าซอยสังคมผู้ขาดแคลนเครื่องแคลน มีหลายแดนที่ควรให้พวกเจอภัยก็กาเกิน ลมพัดเงื่อนน้ำท่วมบ้านฟองไฟไหม้หมอดสลาย ขอเล่นเชิญทุกท่านให้หูใจจาคะ นี่มันคำของพระซอยประสานบ้านเอิญ ขอเป่าเตือนทุกคนสร้างบารมีให้เพิ่มแผ่ เอาให้ถึงคักแนะผสมใบให้เกินแข็ง เก้าสีแรงสิบสีแรงให้แรงให้หน้าสวนเด้อ ส่วนว่าใจของเฮาอย่าเสียวทางแรง มโนแปลงหมายพ่อปราการกาแก่ บุญหากมีอยู่แท้เพียงท่านให้อ่านถึง เพิ่นว่าเที่ยวทางเวิ้งประสงค์ทิ้งบางใหญ่ หอดห่มจิกเฮาสิได้สวยหลัง หอดห่มหั่งเฮาสิได้สวยหน้า หอดห่มว่าเฮาสิได้อาบเย็น ไผก็เห็นมาแล้วแนวดีสีสง่า อย่าสิพากันมัวมัวลินบ่ห่วงหยัง จังว่าบ้านเพิ่นตั้งตกแต่งแปลงท่าน ให้ใจบ้านน้ำเขาจะห่วมเหงาเมาเซอ ฉันถอยเธอเกิดซอยเปลี่ยนงัวซอยเจียนลาแก่ แหบ่มีลูกตุ่มบ่กลางหุ่มหมูป่า มนุษย์สานี่นาจะต้องเพิ่งอาศัยกัน คือจังขันกับบวยกะซอยกันตักน้ำ อีกทั้งซ้ำกับถ้วยอาศัยกันบัดใส่ปน ใส่ไปโดนถ้วยปากว่าก็ยังได้เพิงซ้ำ ดินก็ยังเพิงน้ำ น้ำก็เราอาศัยดิน คือดังอินกับพงคู่กันสวรรค์ป่า หน้าอาศัยไว้ดำเขาเศร้าสวนอาศัยพืช ปลูกมะเขือมะแข้งก็ตามแท้แต่ใจ มนุษย์สาโลกใต้จะต้องพึ่งอาศัยกัน คือดังฉันไขจาว่ามาแต่ตอนต้น คนบ่มีพงพองอาศัยอิงเพียงพอ เปรียบดังต่อบ่พอน้ำค่อยท่าแต่สิผู คู่ต้องอาศัยแรงลูกศิษย์ดูชูเชิด จังสิเกิดประโยชน์ย้อนคุณค่าแห่งคู่ ถ้าศิษย์ทำขอกระทูอาศัยแต่งแปลงจัด จังสิเป็นของวันกล่าวแกงแถลงไว้ ไม่สิเป็นผืนผ้าอาศัยคนต่อต่ำ มีแต่ล่ำแค้นบ่อุ่มไผแล้วผู้สิฟัง ข้างบ่มีผู้ยอมบ่ฮู้กอมสีแดง แจงบ่มีสู้รสบ่แสบนัวเด้อทาน ผู้ให้ทานเป็นคนกว้างปวงประชาชมชอบ เชิญประกอบต่อตั้งฝังแน่นเป็นจันสาร เชิญประกอบต่อตั้งฝังแน่นจันกุศล นับว่าดีเลิศล้นจังได้ห่วมศีลทาน ให้เบิกบานในบุญสิเกิดคุณหนุนคำ เมตตาธรรมจะล้มใบหัตถดวงกว้างกระจ่าง จินกะท่าสาดอ้างสนุกสร้างแต่ส่วนดี อันเมตตากรุณาวันนี้บ่มีผู้สิบังคับ ลังมาเองคือฝนที่ผมลงพ้มพื้น ลังลงเอ็นไหลวุ่นพื้นดินก็ได้ซุ่ม ซุ่มนักปราชญ์เพิ่นก็เว้าภาษิตเข้าอยู่เสมอ อันความเมตตาปราณีจะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนสายฝนจากฟากฟ้าสู่ลาไหลสู่แดนดิน ไผได้ยินคำนี้ก็ดีใจจังเพิ่นว่า คือจังฝนฟากฟ้าสลมพื้นให้ซุ่มเย็น การทำบุญข้อนี้เน้นสละสิ่งทานของ ข้อที่สองให้มีศีลเจตนาให้หมายเว้น หนีจากเว้นทั้งหาเจตนาเว้นบาป ไผก็ทราบอยู่แล้วศีลแก้วห้าประการ ข้อหนึ่งนั้นเพิ่นต้านให้เห็นแก่ชีวิต ให้สงสารมวลมิตรผู้ห่วมโอกากว้าง สัตว์ทั้งปวงก็โดยดามคือคนนี่ละทาน กินอาหารมีลูกเต้าเสมอดามดังเฮา เว้าก็เป็นปากก็ได้ตามเพศเผ่าพันธุ์ ภาษาไผภาษามันอันไกลกามาเนื้อ จังว่าเสือสางสร้างหมูหมีจะนี่ปลา สัตว์นานาโลกน้อยที่ง่อยไม่ส่งเสียง หาอาหารก่อเพียเลี้ยงชีพอยู่เสมือนคน น่ารู้ตนชีวิตให้คิดดูเสียนหู ต่างก็เสาะแสวงสู่ได้หากินดินดัน การตั้งคนตั้งแหนความหวานสิห่างหาย ผู้ที่ใจโหดหายบ่มีเมตตาจิต เห็นแก่โตทำลายมิตรบาปสิเห็นเว้นตอง ข้อ2 3 4 5เจตนาให้เว้นสัว เพิ่นสั่งสอนให้เลิกมัวเฮาก็ฮู้สู่ประเด็น เพิ่นว่าเว้นก็ให้เว้นจังสิเกิดผลดี จังสิเป็นราศีมิ่งมงคลแท้ คันไผแว่เกินล่วงใจบ่จงตรงต่อ คงสิได้พบพ้อผลหลายโทษมหันต์ ผู้รักษาได้นั้นสิมีแต่ความสุข อันตรายภัยสุขที่ห่างไกลและเว้น ศีลเป็นของล้ำมนุษย์ทำเต็มเปี่ยม บ่มีศีลกะบ่เยี่ยมเขาสิเอิ้นมนุษย์ปลอม ไผมีศีลพร้อมหอมหอดเมืองสวรรค์ เทพเทวันสาธุประสาทพรหายหอน พระดอนแดนใต้ยิงชายให้หมายมาด อย่าให้ขาดแต่แล้วศีลแก้วให้ลำนำ ซุมนักปราชญ์เป็นเก่าย่ำซ้ำเติมเตียนจิต เป็นคำโขงภาษิตข้าควรประมวลสี เพิ่นบอกไว้ว่า อันสตรีไม่มีศีลก็สิ้นสวย บุรุษด้วยไม่มีศีลก็สิ้นสี เป็นพระสงฆ์ไม่มีศีลก็สิ้นดี ข้าราชการศีลไม่มีก็น่าอาย มีความหมายเหลือล้นสาธุชนให้ตั้งต่อ ผู้มีศีลสิพบพ้อเห็นหม่องปองเจริญ